ผู้ชม มาคุณผู้ชม อุ้ยอยู่เจอกับคุณอีวานอีวานเกิด อีวานอยู่ตรงนี้ รอคนดูเข้ามาก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ นี่คุณผู้ชมรอคนดูเข้ามาเร็วรอคนดูเข้ามาเร็ว โอ้คุณอีวาน say hi to Thai people.
Hi, Thai fans. How are you?
Yeah, good. How are you?
I'm good.
I saw last night. Last night you were party, you were DJ.
<laughs> Yeah, I'm trying to be a best DJ actually.
Yeah. How do you feel that you receive many love from Thai people?
Oh yeah, I'm so happy. Even though I'm going to the mall, they are asking me to take a pictures. I'm so happy now. I have a lot of followers from Thai fans. So yeah, maybe later I can work in Thailand.
Yeah.
Maybe I can be a presenter here or whatever it is.
Yeah. And have some new business here.
Of course, yeah. So actually, I want to bring my cosmetic to Thailand. Yeah.
Yeah. What about tonight? Who do you think gonna be the winner?
Of course, Indonesia.
Indonesia.
Yes.
Why should Sophia Logan win Miss Grand International?
Oh wow, she's the full package actually, and I can work with her for a year, and then I'm sure Mr. Nawat will love her because I can work with her. So yeah, for me, Mr. Nawat also can work with Sophia.
Yeah, seem like black is your lucky color today.
Thank you.
And
Yeah.
prelim, you wear black, and today you wear black again.
Yeah, because black is my savior, so I feel more slimming with black. Yeah.
You are always slimming
<laughs>
in every color.
Thank you. Thank you so much.
Thank you so much, Ivan.
Don't forget to see our live at YouTube channel Grand TV, 7 o'clock.
Yes,
Okay.
sure.
Don't forget to post and scream
Yeah.
hard that you can do.
Yeah, and I hope to see you in Indonesia.
Sure. Please come to Indonesia.
Oh, yeah, next year.
Huh?
Next year.
You wanna come?
I wanna come.
Okay, nah.
I'm not saying that Miss Grand International gonna be in Indonesia or not, but I want to go to Miss Grand Indonesia for sure.
Okay. Please come.
Thank you.
Yes.
I will. Thank you so much.
<laughs> Thank you so much, everyone. Bye.
Yeah. ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ นี่ก็คือแม่อีวานนั่นเองนะคะ คุณผู้ชม นี่จริตชายแท้เชียร์นางงาม เดี๋ยวเราคนดูเข้ามา ฉันไม่ได้ให้ลูกสาวเธอ top 5โอ้ถึงขั้นขอโทษกันเลยเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณผู้ชม เดี๋ยวเราคนดูเข้ามาแป๊บหนึ่ง อ้าวสวัสดีค่ะแป๊บนึงมาแม่ซิปมันไหลลง15 นาทีเลย โอ้ วันนี้จะขอบคุณชุดจากพีเวกูตู
โอ้ชุดสวยมากเลย
คุณพี่สบายดีไหม
สบายดีครับ
ขอยังขอ top 5ยัง
อะไรนะ
ขอ top 5ยัง
ต้องจะขอไหมตัวเองไม่มี
ไม่มี ได้เลยครับ
เรียบร้อย
มันเป็นชุดเก็บทรง ได้เลย มา แนะนำตัวเองเลยค่ะเร็วหน้าหล่อขนาดนี้
สวัสดีครับแอดมินแบงค์ครับวิทยาลัยนางงาม
แอดมินแบงค์ยังไม่ได้หายไปไหนนะยังคงอยู่
ยังอยู่ฮะ ก็วันนี้ก็มาเชียร์สาวๆครับ Miss Grand International นะฮะ
นี่มีโพลในใจยัง top 5
โพลในใจเหรอ จะเอาโพลในใจเลยใช่ไหม
yes โพลในใจ top 5คือ
ถ้า top 5ไม่มีแต่ว่าแบบพยายามจะฟันแล้วก็มีอยู่เหมือนกันฮะ
ครับ
ชอบ ชอบบราซิล
บราซิล
ใช่
โอ้มงเลย
อืม คิดว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงแล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบมีความ unique อะ
เออ
ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าน่าจะตอบโจทย์ความเป็นแกรนด์ของปีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับชอบอืม
ได้ โอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะแอดมินแบงค์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีคนบอกว่าให้คอสตาริกาคุณผู้ชม เดี๋ยวเราคนดูครบพันเดี๋ยวจะโชว์ชุด เดี๋ยวเป็นการโชว์ชุดเพื่อขอบคุณพรีเวกูตูด้วยนะคะ ไม่แจ้งเตือนหรอ ใช่ไม่แจ้งเตือนคุณผู้ชม สัญญาณชัดไหมพอดีบอกเปียเพิ่งเอา wireless ไปซ่อมมา เพิ่งเอา wireless ไปซ่อมมา ฟังได้ยินเสียงชัดไหมคะ ได้ยินเสียงชัดไหม ชัดอยู่ชัดอยู่เท่ากับ อยากให้สัมภาษณ์ ND พม่าสุดแซ่บอ่ะได้อยู่แถวนี้เลย ND พม่าแป๊บนึงนะ ND พม่าอยู่ไหน ND เมียนมา เจไดไลฟ์อยู่หรอ
ใช่ครับสวัสดีครับ
เขาบอกว่าให้ สัมภาษณ์ ND เมียนมาโอ้ยนี่คือเจไดนะคุณผู้ชม
ใช่สวัสดีครับ
รูปปังๆก็คือของนางงามก็คือไปดูได้ที่ IG เจไดนะเขาจะลงให้ตลอด
ไม่มีไม่มี <laughs> อ่าใช่ใช่
รูปปังๆของนางงาม รูปปังๆของเจไดก็มีเช่นกันนะคะ
ใช่ครับ รอดูรูปไปบอกเปียได้เลยเดี๋ยวนี้ถ่ายปัวๆ
ใน IG โอ้ย ขอบคุณมากๆเลยค่ะนี่ ND ND
<laughs> เราเอง
เรา ND เรา ND ทุกประเทศเลย นี่ เรา ND ทุกประเทศเลย นี่ ND เมียนมาอยู่นี่ Many people ask me to
Yeah.
have a chit chat with you. How are you today?
<laughs> I'm fine now. I'm so excited. I'm so <laughs> worried. <laughs>
Yeah. So what is it like to be national director of Miss Grand Myanmar?
I'm first time for Miss Grand Myanmar for this year, and I also contract with 3 year for Miss Grand Myanmar. Yes.
Yeah, and many people recognize you from Mr. Supranational, right?
Yes, I'm Mr. Supranational from 2017. Yes.
Oh, only
Yeah, ma, yeah.
4 years ago.
Yes. <laughs>
Yeah, so you're still young.
Yeah, thank you.
Yeah. So how was your Mr. Supranational experience?
I'm so happy. I'm so journey. It's very nice. And so I'm now, oh my God, <laughs> so long time. <laughs>
Yeah. And since you are in Thailand, can you speak Thai a little bit?
I'm no Sawadika. I'm Kaponka only <laughs> too. Sorry. <laughs>
Let's try this. ผมรักคุณ
From Raccoon.
ผมรักคุณ
From Raccoon. Yeah.
อืม
<laughs>
อ่าโอ้ย I don't want to teach you. I don't want to teach you funny word. I'm so scared.
Okay. Okay.
How about แต่งงานกันนะ
Tanga kanga.
แต่งงานกันนะ
Tanga kanga.
Do you know what it means?
<laughs> I don't know. <laughs>
It means marry me.
Oh, okay. I'm marry me, please.
Oh, are you single?
Yes, I'm single.
You are?
Yes.
Are you kidding? You're so young and you're so handsome.
Yeah, thank you, Kaponka. <laughs>
And you're so tall.
Yeah.
Yeah, many people love you. Many people say yes, yes.
Yes. Can you marry me?
Yeah, แต่งงานกันไหมครับ
Kama kama ka.
แต่งงาน
Tama.
แต่งแต่ง
Panga.
แต่งงาน
Tanga.
กันไหมครับ
Kamaka.
เอออ่ะ
Ah.
one more time แต่งงานกันไหมครับ
Tama kama ka.
โอ้ yes มีคน say yes เนาะค่ะ ขอบคุณมากๆ thank you so much.
Thank you so much. Kaponka.
เออขอบคุณมากค่ะ อ่ะพอ ฉันตามใจคนดูสุดออร่าคาริสมาอยู่นี่ นี่ไงวิกวิกแกงแคทรีน how are you?
I'm good, thank you. How are you?
Good.
Excited?
Yeah, have you tried green curry
Yeah, I had one.
since you came here?
I had one the other day now because you reminded me that I needed to have one. <laughs>
Yeah, and have you tried green curry already?
What is it?
Green curry.
Oh, of course, I already get it. And also the tom yum goong
ข้าวเหนียวต้มยำกุ้ง
yesterday after the preliminary.
นี่ตำนาน
What did we have the other day that was nice?
It's tom yum goong.
Oh, the tom yum goong.
ต้มยำกุ้ง
That was really nice.
อีคุณอีฟาน have you tried ต้มยำกุ้ง
Yes, I Of course.
You like it?
Today I just eat MK. Shabu shabu, huh?
MK Suki Shabu.
Suki shabu, yes, I like because
Woo!
we don't eat rice.
Oh, you don't eat rice. You are on diet เห รอ
On diet, yes.
You are in good shape already. Don't have to be diet.
No need more.
You
<laughs>
come to Thailand, you have to eat everything, right?
He's always working so hard, though.
Yeah, we eat everything.
We eat so much.
We eat so much.
<laughs>
Yeah.
Yeah.
Have you tried street food? Street food in Thailand, the best.
Yeah, of course. Somtam. What else?
We also get the beef something.
Oh, yeah. Beef satay.
Beef steak.
Yeah, beef satay
Yeah.
with the spicy sauce.
Mm-hmm.
I want to try Indonesian. You know, last year your national costume.
Sate ayam.
Oh, sate ayam.
I want to try when I go to Indonesia next year.
Yeah.
You
We said,
can try the national costume. It's still you wanna try?
yeah, it's still edible.
No, no, it's a joke. It's a joke.
It is edible.
Yeah, of course.
Oh, really?
Of course it was edible. We were all snacking backstage. <laughs>
Catherine, I heard the rumor that they're going to host Miss Grand International next year.
Oh, I don't know anything.
If it's true, will you go there?
Oh, if it's true, for sure. If it's true, but I don't know anything. Like, I only know
Yeah. If it's true, let's go there.
that if it is, I don't know, but we'll see.
We'll see. We'll see.
Either
Aura,
Yeah.
do you know anything?
way.
Do you know anything?
What is it?
Any idea about the rumor?
Oh,
No, it's a surprise, apparently.
I don't know. I haven't talked with anyone, so I'm just gonna wait for that.
Everything is a surprise. Yeah.
Yeah, we will wait. We will wait.
Han said to me there's a surprise tonight, so I guess this is the surprise, didn't
Yeah,
Yeah.
she?
yes. I can't wait for
In 2 hours, we will see.
I'm so excited because we're gonna have reunion again.
Either way, and either way, if it is not in this country next year, I'm going to visit anyway.
Yeah.
Of course.
Oh, you mean you're going to host next year?
No, I'm gonna go and visit Indonesia
<laughs>
Oh, maybe who knows?
regardless.
Oh, who knows?
Who knows? But maybe Wales.
Maybe.
<gasps> Wales, we're gonna host.
Wales. I want to go Wales.
It's Wales. <laughs>
Yeah. Thank you so much, girl.
Thank you.
Thank you. ขอบคุณค่ะ นี่ก็คือวิกวิกแกงนะคะโอ๊ย I'm so sorry. I'm so sorry. เหยียบชุดเลยเหยียบชุด ออร่าคาริสมานี่ครูปลามาแล้ว ครูปลาก็คือแบบ pink liner มาเลยนะคะ ครูปลาจริตครูตุ้ยต่างๆ เดี๋ยวปอเปียะเตรียมตัวเข้างานแล้วนะฮะ Hi กิกี้กิกี้
Hi, how are you?
นี่ก็คือแบบI'm good. How are you?
You are the winner of my challenge 3310.
Really? นี่ก็คือคุณกิกี้นะคะ
Yes.
เป็นYouTuber and famous influencer from where,
Peru.
Peru.
But I live in the States.
Yeah ก็คือเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะ จากเปรูดังมากในฝั่งลาติน
Because we are different table, right?
Have you made the decision for top 5?
It's a different.
Yes, I did. I did. I posted in my Instagram. So what I did is I did the top 20s. I did top 20s,
You did the top 20.
and then one of them should be crowned. You know, there are favorites, you know. So
Yeah.
yeah, but we will see. Good luck to all the candidates and let's have fun.
Yeah, I understand because it's too difficult
Yeah, it's too difficult.
to cut the top five.
Yes.
Yeah.
Well,
And tell me, why you decide to come to Thailand to watch Miss Grand International?
because I love Miss Grand International and also I'm getting in love with Thailand.
Oh, for how long you have watched Miss Grand International?
So that's why. 5 years already. I went to Myanmar, I went to Vietnam, I went to Venezuela, and this is I'm here.
Yeah. What about next year?
Of course I'm gonna go. Absolutely.
Wherever they host, right?
I don't know which country. Which country do you think it's gonna be? I know.
You already know?
Yeah.
I think I already know, but I cannot say anything.
No, you know too.
Oh,
You know that.
is that the country that we talked about last night?
Nah, I don't know. I don't remember.
Oh my God!
<laughs> Yes.
I wish.
Well, good luck to you. <laughs> I don't know.
This is the hint. This is the hint.
No, I don't know. I don't know.
The hint. The hint. The hint.
Well, good luck to all the candidates. Love you.
Yeah, good luck to all the country.
Love you guys.
Thank you, Kike.
Thank you.
Bye bye. นี่ เจไดเจไดนี่คือช่างภาพสุดหล่อเอ้ย เราซ้อนไลฟ์กันเลย
ตอนไลน์เลเวอร์
เจไดนี่ อ่ะ ให้ดู IG เจไดเออสักพักนึงเดี๋ยวคนลดแล้วนะ
ไวละเวง
ไปดูใน IG เจไดแล้วนะ
ดูของพี่ปอเปี๊ยะก่อนทุกคน
อ่ะ เจไดยังไง แอบกระซิบซิ ตรงนี้เราแบบไม่มี top ตรงนี้เรามี ND เยอะ กระซิบกระซิบ มาบอกพี่หน่อย3
อ๋อ
โมงที่ไอ้สามคนที่จะมงได้คือ
บราซิลมาแน่
บราซิลใครอีก
บราซิลมาแน่แล้วก็ปัวโตริโกขาดไม่ได้
เออ ปัวโตริโกขัดไม่ได้แล้วใครอีก
อีกคนของเอเชียก็คือพูดดีไหมเนี่ย
พูดได้
เวียดนาม
เวียดนาม
ที่สุดแล้วของ
อินดี้ยังมีสิทธิ์top 5อยู่ไหม
พี่อินดี้มีสิทธิ์ top 10ถ้าทำดีในรอบ top 10ก็
อ่ะถ้าชุดราตรีสวยจึง
can go top 5 จึง speak จึง
เออเออ
can go
เออ มันสำคัญมากเลยเนาะเรื่อง speech เนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ต้อง speech เป็นภาษาอังกฤษด้วยอีก
อังกฤษต้องมีสมาธิเยอะๆใช่ครับ
เออ เนาะเจไดเป็นดาราได้เลยนะจริง
เป็นไม่ได้ครับทุกคน
เออ เธอดู เธอดู
เป็นได้แต่ช่างภาพ
เธอดูโหงวเฮ้งเออ เธอดูตา เธอดูผิวเขา เออ เธอดูนิ้วโป้งเขาดูนิ้วโป้งเขา เออ ว้ายตายแล้วคุณผู้ชมอนยังไง งานเริ่มจบตอนไหน งานเริ่มตอน1 ทุ่มเนาะ จบก็น่าประมาณ4 ทุ่มนะคะเหล่า ND มากันเยอะมากเลย มากันครบเลย คุณอีวานก็มา มากันเยอะมาก แขกหน้างานก็มากันเยอะมาก ออร่า charisma อยู่นี่ แคทรีน นี่บรรยากาศหน้างานค่ะ ออร่าสวยมาก คุณผู้ชม สุดออร่า นี่
ก็แบบว่าถ่าย story นิดหน่อย
บาบาบิมาไหมมาค่ะ บัตรบาบาบิอยู่ที่ปอเปียแล้วนะคะ เออ โอ้ยมือสั่น บอกให้นางงาม อ๋อ คุณผู้ชมเขามีตรวจโควิดแล้วข้างล่างนะคะ มีตรวจอุณหภูมิด้วย แล้วก็มีตรวจวัคซีน certificate ด้วย นี่ คุณผู้ชม ถ้าวันนี้นะ คนดูถึงแบบ 2,000 ปอเปียะแจก ตอนนี้ 1,400 คนละ อีก 600 คน ถ้าเกิดว่าคนดูเข้ามาดูอีก 600 คนเดี๋ยวปอเปียะแจกน้ำหอมมิสแกรนด์
สีดำหอมสำหรับผู้ชาย สีดำหอม
ใช้กลิ่นเดียวกับพี่ณวัฒน์เลยสีดำ
ใช่
รีโออะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
อ่า
มันมี
สักอย่างสักอย่างสีดำ
โอ้
แต่หอมหอม
มันมีสีดำกับสีเทาของผู้ชาย
มีปารีสปารีสอะไรพวกนั้นอ่ะ
สีชมพูกับสีฟ้าของผู้หญิง
ใช่หอมครับซื้อเลยอุดหนุนแบรนด์นางงามของพี่ณวัฒน์นะฮะ
แบรนด์คนไทยนะคะ
แบรนด์คนไทยต้องอุดหนุนคนไทยครับผม
เนาะ
สนับสนุนเวทีคนไทยครับ
ใช่
โบโตมง
เนี่ยคนนี้มง
จริงคนนี้มงจริง
คนนี้มงมาก สูงสง่ามากยานี่แคทเธอรีนมิสแกรนด์เวลไงเมื่อปีที่แล้ว นี่แคทเธอรีน you're busy posting photo, right?
Yeah, I'm trying to post and reply, looking after everyone on the phone, <laughs> trying to get everyone like to rally the support.
Yeah. Have you found Nam Pacharaporn already?
I don't think she's here yet.
Today you haven't found her.
Not yet. No, I'm messaging now actually.
Yeah. นี่ คนเยอะมากคุณผู้ชม คนเยอะมาคนเยอะมาวันเนี้ย
เยอะครับเยอะผมถ้าพี่ณวัฒน์เห็นพี่ณวัฒน์มันภูมิใจจริง
เยอะ ชื่นใจภูมิใจ
ชื่นใจ
นี่ ND มากันครบเลย คุณวินเซนเทก็มา วินเซนเต้ก็คือเป็น National Director ของ
สเปน
สเปนนะคะ
นี่ของเซาท์แอฟริกานะเนี่ยพี่บอกเปีย
South Africa.
ที่เซาท์แอฟริกา
Oh my God. Hi. Are you National Director of Miss Grand South Africa?
Yeah, I'm the mother of Yanai.
Are you a mother of Jenny?
Yes, yes.
Oh my God. I have interviewed her in Phuket.
You did have? That's fantastic.
Oh, you have similar eyes.
Yeah, thank you.
อ๋อ you have similar eyes ก็คือแบบ อันนี้ก็คือเป็นคุณแม่ของเจเน่มิสแกรนด์ South Africa. She's so nice.
And she has very very, oh really? She has very good attitude.
Thank you. We appreciate that.
Yeah. โอ้ยคุณพ่อคุณแม่นางงามมากันบินตรงกันมาที่เมืองไทยเลย บราซิลยังไม่เจอเลยนะ ND บราซิล นี่พี่แชมป์จะร้องไห้ไหมวันนี้
No.
ร้องนะ โอเค ได้ พี่ค่ะแบบนึงนะ ให้ดูอยู่ในซองอยู่ในซองครับ
น้ำนิดนึงพี่
ได้เลยครับ
โอเค
แป๊บนึงวางขวดน้ำก่อน
แป๊บนึง
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
คุณผู้ชมแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนงแป๊บนงให้ดูบัตรนี่นี่ให้ดูบัตรซื้อนะจ๊ะอ้ายอ้ายอ้ายดาวแล้วอ้ายดาวแล้วคุณผู้ชมหมดลูกแม่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยยังไงโอ้ยมากันครบเลย
แกงค่ะบ้านนางงามขี้เมา
เดี๋ยวก่อนใส่มาเป็นแบบธงชาติฝรั่งเศสเลยเหรอ มาเชียร์ทำไมถึงเชียร์มิสแกรนด์ฟรานซ์สัมภาษณ์หน่อยแล้วทำไมเชียร์มิสแกรนด์ฟรานซ์
เป็นประเทศไทยนะเนี่ยพี่เปีย
อ๋ออ๋อมีแดงขาวอ๋อโอเคนึกว่ามาเชียร์ฝรั่งเศสงงมาก
วันนี้มาเป็นกำลังใจให้อินดี้นะคะคว้ามงทองมงแรกนะคะของ Miss Grand International ค่ะ
มงทองมีตั้ง5 มงแม่เอามงไหน
มงใหญ่เลยค่ะ
มงใหญ่เลยอ่ะอยากให้อินดี้จับมือกับใคร
โอ้ยเอาเป็นความชอบส่วนตัวแล้วกันนะพี่เปียอีกคนนึงที่หนูชอบก็คือคอสตาริกา
ให้จับมือกับคอสตาริกาเหรอ
ใช่ให้จับมือกับคอสตาริกา
อ่ะก็ไม่ค่อยลุ้นเพราะว่าอินดี้มีสิทธิ์มงได้อ่ะโมอยากให้จับมือกับใคร
บราซิลแล้วกัน
บราซิล
ใช่
ไม่กลัวคนไทยเยี่ยวเหนียวกันเหรอ คนไทยเยี่ยวเหนียวนี่เยี่ยวเหนียวเลยนะถ้าจับมือกับบราซิล
ใช่ค่ะ
เออ
ก็บราซิล
พี่หมวยบราซิลเหมือนกันเหรอ โอ้ยเอาละตายละเอาไงพ่อเอื้ออยากให้จับมือกับใคร
จับมือกับอินดี้เองครับ
อินดี้จับมือตัวเอง
อินดี้จับมือกับตัวเองเพราะยังไงอินดี้ก็ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็ได้ที่สองอะแน่ๆ
ยังไงคุยกับอินดี้ล่าสุดตอนไหน
วันนี้ไม่ได้คุยเลยมันยุ่ง
หรอ
แต่คุยกันในกลุ่มครับกลุ่มบอกว่าให้กำลังใจกันเรื่อยๆวันนี้นะครับแต่ยังโทรคุยยังไม่ได้โทรคุยเพราะน้องวันนี้ยุ่งมาก
เออ
ใช่
เนาะพ่อเอื้อมีแบบเล็งใครไว้มาที่แบบสมมุติถ้าวันนี้ไม่ใช่อินดี้มงใหญ่คิดว่าใครมงใหญ่แล้วแบบไม่โกรธไม่วีน
ไม่อยากให้ใครชี้ว่าให้ใครคนนู้นมงจริงๆอ่ะเอื้อไม่อยากบอกว่าใคร5ใคร10อะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าแบบว่าใครประเทศไหนมาฟังอ่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่มีตัวเอง
ไม่ถาม5ไม่ถาม10 ใครมงเลย
มงเลยให้ใครนอกจากอินดี้เหรอ
ใช่ให้ใครเลยให้ใคร
ถ้าชอบ โดมินิกัน
ว้าว my god
ชอบโดมินิกัน
ชุดราตรีสวยมากเลยอ่ะวัน prelim อ่ะสีฟ้า turquoise
ใช่ใช่ชอบแตกต่างกับคนอื่นหน่อยเพราะว่าคนอื่นชอบเยอะแล้ว
แล้วก็มีพี่อาร์ตอัครรัตน์ทำชุดประจำชาติให้อีก
ใช่ใช่สวยมาก
คือปังมากฉีกแนว
จริงแนว
คือสมมติถ้าเกิดว่าจะหานางงามมาประกวดเข้าบ้านนางงามที่มาจะเอาโดมินิกัน
ใช่ขอสูงไว้ก่อนชอบคนสูง
เออ ก็ดูสิ
<laughs>
ดูสิ โอ้โห ยอมยอมซะที่ไหน
อ่าแล้ววันนี้เชียร์ใคร
เอ อ เป็นใครไปไม่ได้
นอกจากอินดี้
นอกจากน้ำเพชรพร
<laughs> ไม่ใช่
วันนี้น้ำเพชรพรต้องมง
น้ำปีที่แล้วอันนี้อินดี้ใช่
อ๋อเหรออ่าเราเล่นเราเล่น อินดี้สิ
<laughs> โอเค
อินดี้แน่นอน
โอเค
นะคะ แต่วันนี้ดูไม่กดดันเนาะไม่กดดันเหมือนตอนไทยแลนด์เนาะ
ไม่กดดันเลยครับทำเอาให้น้องทำเอาอย่างที่เท่าไหร่ก็ให้น้องทำเอา
ใช่อ่ะหลังประกวดจบก็คือยังไงจะไปฉลองกันที่ไหน
วันนี้อาจจะไม่ได้แบบไม่ฉลองแต่ว่าเรานัดเลี้ยงฉลองครบบ้านกันแล้วครับตอนนี้
ไปที่
ไปที่น่าจะเป็นหัวหิน
อ่า
ไปแบบมีประกันประกวดกันในบ้านด้วย
อ๋อเหรอมีเหมือน
ให้นางงามประกวดเอง
อารมณ์แบบเหมือน outing บริษัท
ใช่ใช่
เออได้
รอติดตามนะครับเดี๋ยวมีคลิป
ทุกคนไปกด support กดติดตามอินดี้แล้วก็ support บ้านนางงามขี้เมากันเยอะๆนะ
ใช่ ใช่ กดไลค์กดแชร์อินดี้เยอะๆครับตอนนี้ยังทันอยู่นะครับ
เนาะขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอออ่ะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์แม่เอมหรือว่าพ่อเอมบ้างนะคะแม่เอมพ่อเอม
สวัสดีค่ะ
แม่เอมเป็นไงความรู้สึกวันนี้โอ้ย
ตื่นเต้น
แป๊บนึงนะไมค์นี้ดับไปแล้วแม่
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
เอาไมค์อันนึงเอาไมค์อันนึงเดี๋ยวเราแชร์ไมค์กัน
อ่ะได้ค่ะ
ตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้น ก็เลยอยากให้น้องทำเต็มที่ค่ะ
อืม เออวันก่อนบอกว่า ยังไงก็ไม่มงแน่นอน
อ่า
วันนี้ล่ะ
วันนี้แล้วแต่อินดี้เลยอยากได้ที่ไหนทำเอา
ทำเอา
ใช่อยากให้อินดี้จับมือกับ
เออ
คนที่ ทุกคนเกรง
เกรงเลยเหรอ
คนที่ทุกคนเต็งเอาไว้เต็งมงอ่ะแล้วให้อินดี้เข้าไปจับด้วย
โอ้โห จะให้จับกับฮ่องกงเลยเหรอ
แล้ว เออ <laughs> แล้วใครจะมงก็ได้ไง เราเหมือนฮ่องกงมากนะจริงๆ
อะไรนะ จริงเหรอปอเปี๊ยะเหมือนฮ่องกงเหรอ
จริง ใช่เหมือนฮ่องกง <laughs> เออ
แรงมาก นางพูดไทยชัดมากวันนี้ปล่อยคลิปไปหรอนาง
ฮ่อ งกง
I love I love จิ้งจกนางพูดก็ว่าจิ้งจกเป็น
เหรอ <laughs>
เออ
ก็ให้ทุกคนเป็นกำลังใจแหละวันนี้น่าจะแบบสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายเราจริง
เนาะ
ๆ เนาะ
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้ก็คือจะ happy กับผลทุกอย่าง แล้วก็
ใช่ค่ะ
อยากให้คนไทยแบบสนับสนุนอินดี้กันเยอะๆน้องยอมทิ้งความฝันที่จะเป็นนางแบบที่เกาหลีเลย
ใช่ ใช่ใช่ เชียร์ใครก็ได้แต่เชียร์อินดี้ด้วยละกันอย่างนี้ดีกว่าอ๋อ
เนาะส่วนไปประเทศไทยอย่าลืมอย่าลืมเขา
ค่ะ ค่ะ
แล้วปีหน้ายังไง Road to Grand Thailand
เราทุกแกเดี๋ยวดูก่อน
เนี่ยพยายามส่องเลยนะ เอาใครมาอีกนะ นอกจากปิมหมวย
มวยนี่ไงป๊อป
ป๊อปเออ
ป๊อปโลทิฟ้า
อ๋อตกใจนึกว่าป๊อปจะมาลงมิสแกรนด์
<laughs>
ป๊อปลูก
เดี๋ยวป๊อปไม่ลงเดี๋ยวส่งปอเปียด้วย
ไหนป๊อปโอ้โห ก็คือป๊อปก็คือจะต้องแบบตุ๊บอีกปีหนึ่งเลยนะถ้าป๊อปเปียไปลงอุ้ยรอเล่นทัวร์ลงทัวร์ลงสุด
<laughs>
คอนเทนต์กูรูเรียกทัวร์อันดับหนึ่งเออเขาก็ไม่ผิดหรอก
เออ ไม่ผิดเพราะเราได้ชาแนล
เป็นการตั้งชื่อที่ถูกต้องแล้ว <laughs> ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้องป๊อปยังไงพร้อมไหม
สวัสดีค่ะ
Road to Tiffany
พร้อมค่ะ ตอนนี้ก็กำลังฝึกในหลาย ๆ อย่าง
เออ
ใช่ปรับบุคลิกภาพใหม่ การวางตัวทุกอย่างค่ะ
เออก็คือแบบสวยขึ้นเนาะ
ขอบคุณค่ะ
สวยขึ้นดูแพงขึ้น รู้แล้วใช่ไหมว่าทิฟฟานี่ต้องการอะไร
จริง ๆ เราก็เหมือนได้ทำการบ้านมากขึ้น
เออ
เรียนรู้ข้อผิดพลาดจากปีที่แล้วค่ะ
แล้วก็
แล้วก็กลับมาปรับปรุง
ยังไงถ้าสมมติว่าแกรนด์ไทยแลนด์เปิดรับแบบสาวประเภทสองจะลงไหม
อุ๊ยก็อยากนะพี่เปียเพราะว่าชอบเต้น
เออชอบเต้น
อยาก อยากเป็น center อยากใช่อยากเป็น
อยากเป็น center เหรอ
center เต้นเพราะว่าแกรนเขาแบบว่า opening คือเขาเต้นสับชุดว่ายน้ำเขาก็เต้นแบบ joy
เออเนาะก็ต้องมาลุ้นกันเนาะฝากเป็นกำลังใจให้น้องป๊อปด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะแต่วันนี้นะคะเป็นกำลังใจให้กับอินดี้ด้วยนะคะ
ได้เลยฮะน้องมดเมื่อไหร่จะเปิดร้านส้มตำพี่อยากรอชิม
ตำโคราชแม่นบ่จ้า
มดเป็นคนโคราชจ้ะ
อยากชิมไหม ใช่จ้าตำโคราชคือที่สุดจ้า
เออ ก็น่าจะมดนี่แหละจ้ะที่จะไปตามโคราชได้
ตำโคราช ค่ะก็ถ้าเปิดร้านกลัวว่าจะแบบผมร่วงสิคะเพราะว่าใส่ผงนัวเยอะ
รอหนูใช้ผงหนูอร่อยเพราะว่าผงนัวเหรอ
แมนค่ะมันคือเคล็ดลับค่ะใส่ผงนัวหลาย
แล้ว ตำโคราชของมดกับตัวมดอะไรแซ่บกว่ากัน
ๆก็ต้องหมดสิคะ
งั้นแหละมดแซ่บกว่าเหรออุ้ยตายละ
ใช่ <laughs>
ยอมมากอ่ะให้ดูลุควันนี้ ออกงานในรูปแบบแบบ เออ นางแบบเนาะแพงๆเนาะโอ้ my god น้องมดไปแก้บนครบหรือยังลูก
อะไรนะคะ
ไปแก้บนครบยังไปไหว้ย่าโมไว้
อุ้ย ต้องถามคุณแม่ค่ะเพราะว่ามดอาจจะไม่ใช่สายมูอะนะคะ
อ๋อวันนั้นที่ไหว้ใน VTR ก็คือไม่ได้ขอโบไม่
อันไหนคะ
ได้บนใช่ไหมที่ไปไห
VTR ไหนคะ
ว้ย่าโม
อ๋อ มี
บนไหมอันนั้นอะ
อ๋ออันนั้นบนใช่ใช่ใช่
บนจริงเหรอโอ้ยมันลืมโอ้ยโอ้ยต้องเอาแล้ว
ใช่อะไรมดบนวิ่งรอบย่าโมค่ะให้ทายว่ากี่รอบค่ะ100 รอบค่ะจุกๆ
บนว่า ไปวิ่งยัง อ่า แต่ว่าขอเป็นมงใช่ไหมล่ะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะอย่างนี้ก็เลยไม่ต้องวิ่งแล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะไปไหว้ย่าโมเหมือนกันค่ะเดี๋ยวกลับโคราชใช่ค่ะขอพรค่ะให้แบบชีวิตแบบเจริญรุ่งเรืองมีงานมีการเยอะๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออก็รอดไปแล้ว ไหว้ย่าโมนะ ขอพรอ่ะแล้วออโตล่าจะไม่ว่าหรอออโตล่าเขาเป็นสปอนนะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะคะ
ครีมทาผิวเซรั่มทาผิวออโตล่า
อ๋อ ขอโทษค่ะพี่ปอเปียะ <laughs>
ขอพรขอพรไม่ได้ต้องขอออโตล่า
ขอตัวลาค่ะ <chuckles>
เออแล้วปรากฏหรือยังแล้วปรากฏ1 ทุ่มนะคะมดสวยขึ้นโว้เห็นไหม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
มดเขาปลดล็อกมีคน
ปลดล็อก
บอกว่ามดปลดล็อกยัง
ปลดล็อกเลยแมันบอกค่ะ
ปลดล็อกตั้งนานแล้วตั้งแต่ห้องดำแล้วตั้งแต่ที่พูดว่า
แมนค่ะตั้งแต่หมอนตอนนั้นแล้วค่ะ
ประโยคนะพูดว่าอะไรนะเอาใหม่
เออกันหนาจังหนูนี่แหละค่ะที่สิไปสาดที่สิไปฟาดต่างชาติได้ <chuckles>
ก็ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เขาจริตเขาจริต
กันหนาจังหนูนี่แหละค่ะที่จะไปฟาดต่างชาติได้
เออเออเอาสิบ้านนี้เขาเทรนมาดี
อา <chuckles>
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เดี๋ยวให้ดู อุ้ยมีคนแต่ง cover เป็น <laughs> Miss Grand International ด้วยมีมงกุฎด้วยอ่ะ คุณผู้ ปังมาก ประตูเปิด 18 นาฬิกานะคะ โอ้ ป่ะ แม่เอมวันนี้ชุดราตรีเขาบอกว่าเปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยน
วันนั้นก็คือ reaction ก็คือแบบคิดว่าคนจะอึ้งแต่ปรากฏว่าออกมาแบบเป็นไง
รอดตื่นเต้นเหมือนกันกลัวโดนด่าเหมือนกันวันนี้ก็กลัววันนี้ก็กลัวกลัวทุกวันเลย
วันนี้ก็เสี่ยงเหรอวันนี้ไม่เคยเสี่ยงอยู่แล้วเหรอ
เปลี่ยนไม่เหมือนเดิมคนละแบบกับแบบกับ prelim
คนละแบบกับ prelim
ใช่รอดูเลย
รอด่าได้เลยมีคนบอกจริงเหรอ
ดีดี
ขอหน้า reaction หน่อยสมมติถ้าแบรนด์ตันมา reaction จะแบรนด์ตันจะทำหน้า
นี่
วันนี้ถ้าเกิดว่าแบรนด์ตัน reaction ชุด final สมมติไทยแลนด์ออกมาปุ๊บ ต้องใช้สมาธิแบบนี้เลยแล้วก็ต้องเดินไปปิดตู้
เดินปิดตู้
เปิดตู้ปิดตู้ ยอมมาก อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ดีกว่าขอบคุณคนดูทั้ง 3,000 คนนะคะที่เข้ามาดู เดี๋ยวเราเจอกันใน vlog นะคะวันนี้เราไปก่อนบ๊ายบาย
จะไปมายังเนี่ย
ยังเดี๋ยวเราคุณผู้ชมรอดูใน vlog นะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe เยอะๆด้วยไปแล้วค่ะบ๊ายบาย